นี่ก็มา Life in อยุธยาครับ ก็ขึ้นรถกระป๋อ <laughs> ตุ๊กๆนะครับ ให้กับลองตอบดู ตอนนี้ก็มีงานมรดกโลกนะครับ ที่อ่า อยุธยานะครับ มีวันที่สิบสามถึงอะไรยี่สิบเอ็ดเนาะ อ่ากุมภาพันธ์สองพันสิบเก้าครับนี่ครับ ก็ขึ้นรถนะครับ รถน่ารักดี <laughs> จากที่พักมา เห็นฝรั่งเดินเที่ยวนะนี่ก็ชาวต่างชาติเยอะเลยครับ แล้วก็ นี่ เห็นป้ายครับนี่คือสะพานแล้วครับ นี่ ครับตอนนี้ก็ ข้างหน้าวัดพระพลบพิตรนะครับโอ้แล้วเราก็เดินมันมีจุดใหญ่ๆวัดศรีสันเพชร วัดมหาธาตุแล้วก็บึงพระรามครับจุดใหญ่ๆอยู่สามที่นะครับเนี่ย วันนี้วันที่สิบ ห้ากุมภาพันธ์หกเก้าครับ กาแฟครับนี่พามาเที่ยวครับ นี่ครับ อยุธยางานมรดกโลกนะครับ อ่าชื่อว่างานอะไร ยอยศยิ่งฟ้าอะไรประมาณนั้นพระนครศรีอยุธยาครับตอนนี้ก็ รถเต็มเลยครับ นี่ก็มีของเก่าเลย <laughs> เดี๋ยวไปดูเรื่อยๆครับออช นี่ก็รถกระป๋อครับนี่ก็ นี่ครับก็รถเยอะแยะเลยครับเนี่ย ถึงแล้วครับ เดี๋ยวไปเที่ยว มีสามจุดนะครับใหญ่
ปุ๊บเนี่ยพี่จะออกเลี้ยวซ้าย
ๆครับอันนี้งาน
เลี้ยวซ้าย
อยู่โซนนี้เนาะขอบคุณครับนี่ก็มาครับจุดแรกวัดพระศรีสันเพชรอุโมงค์ไปแล้วก็
ใช่ใช่ใช่
หลากหลายไปดูครับ ก็ยามเย็นครับประมาณห้าโมงเย็นครับ วันนี้วันที่สิบ สิบห้ากุมภาพันธ์ครับ